ควยบักเองงอมันมี่ายเหืมีชฟเฮ้ยไงนะคือเก้าหน่ไห้ยขึมาลงลโอ้ยมันสิบสิบสูดมันบุกเต็มมนลายไล้วมาเอาคือเก้าหนอาบน้ำเนี่นีอยากกินเก่เนีด้ ขอแจ้งขอแจ้งผู้สนับสนุนอาแอมนาโนหันขาปลาเซ้นมือบสัตน้ำอสัตย์ะไหนวาอันนึงว่บแบบรดกินมะขามมะขอแทบเบิ้กินมะขามนั่นมึงมะขามมง่ายเหว้าวจเอไปเล่นไส้รอพี่น้อยอยู่ทู่เกลือไก่เคืองเ้าก เด้สนับสนุนพี่น้องให้ไป็นเด่นไลคอมเมนต์บอกเลยนะลุงคิดไ,ม,ดไม่ได <One. One. S 1> ้พี่น้องเงอลยข้ามหวานหวานช่วงนี้โควิดระบาดพี่น้องเอ้ยเจ้าเด็กทำในเยี่ยนจบด้วยบอกเหมือแม่ก็ที่มีชีาะ แกคกำคมที่บารสแซงทิศคำคมแก่กำตีเตือนใจยังไงตีเตือนใจแบบไห้ เจียมใ้ร่อยเอาอันใดไปลายใจขนาดสบููที่่อยใส่ก็ยังเซ่สบููการโอเกะเอวนี่นี่การดอเกะไม่เซ่อยู่ไหนฟินบ่ต้องไุยกูสั่งวะวาอรู่ โอแ่ oh, ตัวนี้สมมันมีงานสมงานบ้านหรอเพื่สิพี่สอบสองเนี่ยกลิ่งวะได้ก๊อฟเลยตัวแค่มหนกัน

โอเคไม่ไม่เอมุแข้งหรอมุดแข้งเด้่มุแข้งเออเออมีกองจ้าอยู่มาตี่มุดแข้งเนี่ยนี่มุดนีแข้งเอามาหนื้งสองสาม